อร่อยไหมอ้น
ไม่
ชอบไหม
ก็
จะกินหมดชามไหมเนี่ย หืม หนูจะกินหมดไหม เอ๊ะเดี๋ยวเถอะมานี่ อ้าม อ้ามโอ้โหอร่อยจังเลย เก่งมากไม่ต้องกินหมดชามนะลูกเหลือให้แม่กินบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเป็นธิดาช้างนะคะลูก
ไม่ไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก โอ้ไม่เอาเดี๋ยวอ้วน
เก็บนมปัง
แม่รู้แล้วว่าหนูกินขนมปังไงเดี๋ยวอ้วน แบ่งแม่กินบ้างไม่ได้ไง งกเนาะ